สวัสดีค่ะ ทีมงานกูดมอร์นิ่งกีฬานะคะ ก็มาปักหลักอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ ในการแข่งขันกันเกราเกม หรือว่ากีฬามหาวิทยาลัยครั้งที่ 43 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเปิดฉากอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ มีการประเดิมชิงชัยกัน 4 เหรียญทองนะคะ จากยูโดแล้วก็ปันจักสีลัตค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่ม่วนซื่นแล้วก็อบอุ่นเป็นอย่างมากค่ะ ส่วนบรรยากาศในการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมารวมถึงพิธีเปิดจะเป็นอย่างไรนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 43 หรือกันเกราเกม ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี วันนี้เป็นการแข่งขันวันแรก มีการชิงชัยทั้งสิ้น 4 เหรียญทอง เริ่มที่กีฬาปันจักสีลัตแข่งที่สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี ชิงชัย 2 เหรียญทอง เริ่มที่ประเภทศิลปะการร่ายรำบุคคลชายรอบชิงชนะเลิศ เหรียญทองตกเป็นของอิวยาสาดารา นักกีฬาปันจักสีลัตทีมชาติไทยชุดซีเกมส์ครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์ จากมหาวิทยาลัยทักษิณ ดีกรีแชมป์เก่า 3 สมัย โชว์ลีลาร่ายรำเข้าตากรรมการ สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จ โดยทำคะแนนได้ 462 คะแนน เหรียญเงินเป็นของบีลานาแวร์จากสถาบันการพละศึกษา ทำคะแนนได้ 457 คะแนน และเหรียญทองแดงมูฮัมหมัดโนดิง บินยาเซง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา 440 คะแนน อีกหนึ่งเหรียญเป็นการชิงชัยประเภทศิลปะการร่ายรำบุคคลหญิงรอบชิงชนะเลิศ เหรียญทองเป็นของพิมพ์ชนกยิ่งแย้มจากสถาบันการพละศึกษา 463 คะแนน เหรียญเงินเป็นของอธิษฐานพิมลบรรยงจากมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง 456 คะแนน และเหรียญทองแดงเป็นของฟาดิดาดีแมจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี 450 คะแนน ส่วนไฮไลท์ของการแข่งขันวันนี้อยู่ที่การชิงชัยเหรียญทองเหรียญแรกของการแข่งขัน เป็นการแข่งขันกีฬายูโดที่สนามโรงเรียนเทศบาลสุขสำราญ ชิงชัย 2 เหรียญทองในประเภทท่าทุ่มมาตรฐานชาย เป็น 2 จอมทุ่มจากมหาวิทยาลัยรังสิต ประกอบไปด้วยการจนพัฒน์จันยาและสวัสดิ์ปทุมกุลนิธิ ที่โชว์ท่าทางการทุ่มได้เข้าตากรรมการ คว้าเหรียญทองไปครองด้วยคะแนน 383 คะแนน ถือว่าเป็นการคว้าเหรียญทองแรกของการเกราเกมอย่างเป็นทางการส่วนเหรียญเงินมหาวิทยาลัยขอนแก่นทำคะแนนได้ 327 คะแนน เหรียญทองแดงเป็นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขณะที่ท่าทุ่มมาตรฐานหญิงยังคงเป็นมหาวิทยาลัยรังสิตที่คว้าเพิ่มอีก1เหรียญทองจาก 2 จอมทุ่มสาวลลิตาต่อไพบูลย์และธนารีวงจันทร์ที่ทำคะแนนได้มากที่สุด 394 คะแนนเหรียญเงินเป็นของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ 351 คะแนน และเหรียญทองแดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพทำคะแนนได้ 334 คะแนน ขณะที่อีกหนึ่งเหรียญทองแดงเป็นของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 319 คะแนน ส่วนพิธีเปิดการแข่งขันเมื่อวานนี้ก็ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการท่ามกลางคณะนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า 111 สถาบันที่เข้าร่วมการแข่งขันณสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพิธีเปิดครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งใหญ่ของชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและเป็นการสอบรับกับปีพิเศษของมหาวิทยาลัยที่ครบรอบ 25 ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัยนั่นเอง สำหรับกันเกราเกมจัดขึ้นโดยมีแนวคิดหลักคือ Light of Unity Shine of Friendship สายน้ำแสงตะวันเชื่อมสัมพันธ์สามัคคีโดยมีปลาบึกชื่อว่าบึกบึนและบัวบานเป็นสัตว์นำโชคประจำการแข่งขัน ส่วนไฮไลท์ของพิธีเปิดคือการจุดไฟคบเพลิงโดยมีแนวคิดคือแสงตะวันแรกแห่งสยามณผาแต้มสถานที่ประวัติศาสตร์อันน่าภาคภูมิใจของชาวอุบลราชธานีได้ก่อกำเนิดของไฟแห่งคบเพลิงของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 43 หรือกันเกาเกม และผู้ที่ทำหน้าที่วิ่งคบเพลิงคนที่ 1 ก็คือนายสุวิทย์แสงมณีนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นปัจจุบันเป็นนักศึกษาคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คนที่ 2 คือนายวสันต์สุรคายนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคนที่ 3 คือนายมนัสวิทยาประภาพรนักกีฬาดาบสากลศิษย์เก่าสาขาการจัดการการตลาดคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและคนสุดท้ายคือผู้ที่ทำการจุดคบเพลิงคือนางสาวธิดารัตน์บัวแสนนักกีฬายูโดศิษย์เก่าคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเจ้าของ 1 เหรียญเงินและ 2 เหรียญทองแดงในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย ปิดท้ายที่การแสดงในพิธีเปิดซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ชุดคือชุดที่ 1 แสงตะวันเชื่อมสัมพันธ์สายน้ำมูลชุดที่ 2 กันกล่าวการเชื่อมโยงของความสามัคคีและชุดพิเศษการเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีมหาวิทยาลัยอุบลจากต่ายอรไทยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังชาวอุบลราชธานีก่อนจะปิดท้ายที่การแสดงพลุเพื่อแสดงถึงพลังสุดยิ่งใหญ่และแสงสว่างแห่งกีฬาปัญญาชนครั้งนี้นั่นเอง สรุปผลการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยในวันแรก อันดับที่ 1 เป็นมหาวิทยาลัยรังสิตมี 2 เหรียญทอง อันดับที่ 2 สถาบันการพละศึกษาคว้าไป 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน รวม 2 เหรียญ อันดับที่ 3 มหาวิทยาลัยทักษิณคว้าไป 1 เหรียญทอง อันดับที่ 4 มี 3 สถาบัน คือมหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงคว้าไปทีมละ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 4 มี 4 มหาวิทยาลัย คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยกรุงเทพ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คว้าไปทีมละ 1 เหรียญทองแดง ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ 10 มกราคม มีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 9 เหรียญทอง จากยูโด 7 เหรียญทอง และคอสเวิร์ดอีก 2 เหรียญทอง และนั่นก็คือผลการแข่งขันเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ รวมถึงพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการที่ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะจะมีการชิงชัยกันทั้งสิ้น 9 เหรียญทองนะคะ จากยูโด 7 เหรียญทอง แล้วก็ครอสเวิร์ดอีก 2 เหรียญทองค่ะ ส่วนผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามชมกันได้ในรายการ Good Morning กีฬาในวันพรุ่งนี้ค่ะ ช่วงนี้เราจะทิ้งท้ายกันที่ความสงสัยของหลายคนนะคะ ที่อาจจะสงสัยว่าคำว่ากันเกรานั้นแปลว่าอะไรวันนี้เรามีคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
กันเกราน่าจะเป็น ดอกไม้ประจำจังหวัดของอุบลราชธานี
มันน่าจะเป็น อะไรเดีย
กันเกาคืออะไรอะครับ ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบค่ะ
กันเกราหลายคนไม่รู้จัก และหลายคนยังอ่านออกเสียงผิดๆกันว่ากันเกรา และแม้ว่ากันเกราจะถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ในมหกรรมกีฬาของปัญญาชน นั่นก็คือกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 43 หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่ากันเกราเกมส์ก็ตาม คนในท้องที่เองบางคนก็ยังไม่รู้จัก แต่สำหรับชาวน้ำเงินเหลืองนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะดอกกันเกราเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ ซึ่งต้นกันเกรานั้นมีอยู่มากในพื้นที่กว่า 5,000 ไร่ของมหาวิทยาลัย และจะออกดอกในช่วงการรับน้องของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีพอดิบพอดี ดังนั้นผู้ที่ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคงเป็นนักศึกษาของที่นี่นั่นเองล่ะค่ะ
ก็ดอกไม้ของที่นี่ค่ะของเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ค่ะ
และนี่ก็คือความเป็นมาของชื่อของการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นและน่าสนใจมากเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราต้องคอยติดตามกันต่อว่าเจ้าภาพในครั้งหน้านั้น จะใช้ดอกไม้อะไรเป็นสัญลักษณ์ และจะมีชื่อเก๋ไก๋เหมือนอย่างกันเกาเกมหรือไม่ ต้องติดตามดูว่าเจ้าภาพครั้งที่ 44 กันนะคะ